คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ที่ไทยกำลังรอความชัดเจนเรื่องการผ่อนปรนมาตรการในระยะที่ 2 เพื่อที่จะรับมือกับโควิด-19 นะคะที่ยุโรปหลายๆประเทศเริ่มที่จะอนุญาตให้โรงเรียนกลับมาเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งแต่มาตรการรักษาสุขอนามัยก็ต้องทำกันอย่างเข้มงวดมากขึ้นด้วยค่ะคุณชลันทรโยธาสมุทรถอดบทเรียนการรับมือเรื่องสุขอนามัยในหลายๆประเทศในยุโรปค่ะ
11 พฤษภาคม ฝรั่งเศสประกาศเปิดเรียนในระดับก่อนวัยเรียนและประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเตรียมเปิดเรียนสัปดาห์หน้า แต่ยังไม่มีกำหนดการเปิดเรียนที่ชัดเจนสำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ขณะนี้การเรียนการสอนในชั้นเรียนยังไม่นับเป็นภาคบังคับ ผู้ปกครองสามารถตัดสินใจว่าจะให้เด็กกลับมาเรียนหรือไม่
Et donc là, il y a cette espèce de bonheur de retrouver l'école. Et c'est aussi une façon d'installer dans l'esprit de tous, et notamment des enfants, que l'école, c'est pas secondaire, l'école, c'est fondamental. Et donc ce point-là est le point important des jours actuels et des temps qui viennent. Et puis ils travaillent pour de vrai, ce qui est un point important aussi. On n'est pas dans une garderie, on est à l'école, l'école de la République.
กระทรวงการศึกษาของฝรั่งเศสเผยแพร่เอกสารมาตรการด้านสุขอนามัยความยาว 60 หน้าที่โรงเรียนต้องปฏิบัติหากเปิดการเรียนการสอน การสวมหน้ากากอนามัยเป็นมาตรการบังคับสำหรับครูและเจ้าหน้าที่ในโรงเรียน สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมหากไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัย แต่สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนและประถมศึกษาไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยหากไม่มีอาการป่วย การล้างมือเป็นมาตรการบังคับในทุกระดับชั้นเรียน ต้องล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าชั้นเรียน หลังหยุดพัก ก่อนและหลังรับประทานอาหาร เข้าห้องน้ำ ไอหรือจาม แต่ละชั้นเรียนต้องจำกัดจำนวนนักเรียนและรักษาระยะห่างโดยขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ ห้องเรียนขนาด 50 ตารางเมตร ไม่ควรมีนักเรียนเกิน 15 คน โรงเรียนต้องแบ่งช่วงเวลาหยุดพักเพื่อจำกัดจำนวนนักเรียน และห้ามทำกิจกรรมหรือกีฬาที่ต้องสัมผัสกันหรือในพื้นที่ที่ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ รวมถึงจัดระบบการเดินภายในโรงเรียนให้มีการเดินเพียงทางเดียวเพื่อรักษาระยะห่าง
Les récréations auront lieu donc sur deux créneaux horaires, un premier créneau, deux créneaux d'une demi-heure, et on a séparé la cour de récréation en trois zones, une zone pour chaque classe. Donc les traits verts que vous voyez au sol sont les limites de chaque espace pour chaque groupe.
ก่อนออกจากบ้านผู้ปกครองต้องเช็คอุณหภูมิหากเกินกว่ากำหนดห้ามเด็กเดินทางไปเรียน และหากเด็กมีไข้หรือไม่สบายขณะอยู่ที่โรงเรียนจำเป็นต้องแยกเด็กและปฏิบัติตามขั้นตอนการตรวจคัดกรองและแยกโรคอย่างเข้มงวด แม้มีข้อถกเถียงเรื่องความปลอดภัยของการเปิดการเรียนการสอน แต่วันนี้เด็กนักเรียนในฟินแลนด์เริ่มเดินทางมาเรียนเป็นวันแรก หลังประเทศบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ต่อเนื่องมา 8 สัปดาห์ ต่างกับฝรั่งเศส การกลับมาเรียนในฟินแลนด์เป็นมาตรการบังคับ ยกเว้นเด็กที่มีใบรับรองแพทย์ให้เรียนที่บ้าน ช่วงเวลาพักถูกแบ่งเป็นช่วงสั้นๆหลายช่วง เพื่อลดจำนวนเด็กในสนามเด็กเล่น พื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้งานถูกเปลี่ยนเป็นห้องเรียน เพื่อกระจายเด็กนักเรียนและรักษาระยะห่าง ฟินแลนด์กำลังร่างกฎหมายที่เปิดให้สามารถสลับการเรียนการสอน ระหว่างแบบเรียนในห้องเรียนกับแบบออนไลน์ได้ทันที หากเกิดการระบาดซ้ำครูโรงเรียนประถมในเฮลซิงกิ
Että se on enemmän sitä
ระบุว่าการเปิดการเรียนการสอนครั้ง
sosiaalisen puolen hoitoa, että katsotaan, että kaikki.
นี้ ไม่ได้เน้นด้านวิชาการ แต่เป็นไปเพื่อติดตามความคืบหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนตามบทเรียนทัน ก่อนเริ่มการเรียนการสอนในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ผู้ปกครอง
Terveydenhuollon ammattilaisena
ระบุว่าเด็กๆ ดูมีความสุขที่ได้
en ole ihan varma, että onko kaikki ok, mutta.
กลับมาเจอ เพื่อน แม้สถานการณ์การระบาดยังคงอยู่ แต่การให้เด็กได้กลับมาเรียนอีกครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ ถือเป็นเรื่องที่ดี สำหรับนักเรียนในจีน การสวมหน้ากากอนามัยเป็นมาตรการบังคับสำหรับนักเรียนทุกคน ก่อนเข้าเรียนต้องมีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือ ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ แม้ภาครัฐจะบังคับเว้นระยะห่างในห้องเรียน แต่บางโรงเรียนอาจไม่สามารถทำได้ โรงอาหารถูกปรับจากการนั่งร่วมโต๊ะเป็นการนั่งแยก มีฉากกั้น และรับประทานอาหารจากภาชนะส่วนตัว ขณะที่บางโรงเรียนปิดโรงอาหารและให้รับประทานอาหารกลางวันในห้องเรียน ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน